หญิงคนบาป ชาวฟาริสีคนหนึ่งได้เชิญพระเยซูให้ทานเลี้ยงที่บ้านเขาในแคว้นกาลิลี พระเยซูมีพระประสงค์จะป้องกันตัวเองและป้องกันสตรีผู้นั้น และในเวลาเดียวกันก็ต้องการตำหนิซีโมนชาวฟาริสีที่ข้อบกพร่องของตัวเองมองไม่เห็นเห็นแต่ความผิดของสตรีผู้นั้น พระเยซูเล่าเรื่องอุปมาของลูกหนี้คนหนึ่งเป็นหนี้อยู่ห้าร้อยเหรียญและอีกคนหนึ่งเป็นหนี้อยู่ห้าสิบเหรียญ หนึ่งเหรียญในสมัยของพระเยซูมีค่าเท่ากับค่าแรงของคนงานหนึ่งวัน ในที่นี้พระองค์ต้องการเน้นว่าคนหนึ่งเป็นหนี้มากกว่าอีกคนหนึ่งถึงสิบเท่า ทั้งสองคนไม่มีอะไรจะใช้หนี้ แต่เจ้าหนี้เป็นคนมีเมตตาเมื่อคิดว่าลูกหนี้สองคนไม่มีทางที่จะหาเงินมาชำระหนี้เขาก็ยกหนี้ให้ทั้งหมดอย่างใจกว้าง พระเยซูจึงถามซีโมนว่าลูกหนี้คนไหนรักเจ้าหนี้มากกว่ากัน และซีโมนได้ตอบอย่างถูกต้องว่าคนที่เจ้าหนี้ยกหนี้สินให้มากกว่า พระเยซูเล่าโดยเปรียบเทียบการกระทำของผู้หญิงคนนั้นและการต้อนรับของซีโมน พระองค์เสด็จเข้ามาในบ้านของซีโมนในฐานะที่เป็นแขกตามธรรมเนียมชาวยิวที่เป็นเจ้าของบ้าน ซีโมนจะต้องล้างเท้าจูบเพื่อต้อนรับและเจิมศีรษะแขกผู้มีเกียรติด้วยน้ำมันหอมแต่ซีโมนไม่ได้ทำอะไรเลย ทั้งนี้เพราะเขาไม่ได้ถือว่าพระองค์เป็นแขกที่มีเกียรติไม่ได้ถือว่าพระองค์เป็นพระเมสสิยา ส่วนหญิงคนนั้นได้ล้างเท้าพระเยซูไม่ใช่ด้วยน้ำธรรมดาแต่ด้วยน้ำตา และได้จูบพระบาทนับครั้งไม่ถ้วนและได้ชโลมพระบาทไม่ใช่ด้วยน้ำมันธรรมดาแต่ด้วยน้ำหอมที่มีค่าที่นางอาจหาได้ พระเยซูสรุปอุปมาให้ซีโมนฟังกล่าวคือหญิงผู้นั้นไม่ใช่คนบาปตามที่เขาคิดต่อไปแล้วพระองค์ได้อภัยบาปให้แก่นางแล้ว พวกชาวฟาริสีในงานเลี้ยงต่างไม่พอใจและสงสัยว่าพระเยซูคือใครถึงจะสามารถยกโทษบาปให้กับหญิงนี้ได้